กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพอกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านของแม่ แม่ใหญ่เนาะอยู่บ้านบ้านเกิดของ แม่ใหญ่เออบ้านเกิดของงานเฒ่าแม่ว่าซั่น <laughs> บ้านของแม่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่เฮือน เฮือนเพิ่นแต่ว่าตอนนี้เจหนวดเป็นคนอยู่กับน้องทรายเนาะ ตอนนี้เฮามาเฮือนแม่น้องดำพี่น้องเลยอยู่นี่แหละนี่อ้าโธ่ผู้ใดน่ะสบายดีป่ะลุงไว้ไว้ อืมอันเนยนี่อันเนยก็มานำอันเนยก็หายอยากมานำ อันเนยก็สบายดีป่ะลุงไว้ไว้ อ้าวเห็ดหยังข้านกิโกกินโกยบ้านนี่ อีละ เนยเอ้ย เนย เนย เอา บ่สนใจพี่น้อง ตอนนี้อยู่เฮือนน้องดำแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าไผอยู่ในเฮือน ดำน้อยอยู่บ่
ไปโรงเรียนแล้ว
เออป้าเข้าไปเบิ่งน้องน้อยปะ ละ มามามาไอ้อึ่งสบายดีป่ะลุงไว้ไว้ เข้าไปเบิ่งน้องน้อยปะ
ยกโค้ก็ได้สบายดีก็ได้สบายดี
อืม <laughs>
สบายดี สบายดี
อื
อ่าน้องเนยมา
มไป เข้าไปเบิ่งน้องน้อยปะมามามา
เบิ่งคนหน่อยบ่
เพิ่นใหายอยากมานำ
น่าไปไป
อ้าวมาพ่อเจหนวด
สบายดีพี่น้อง
บ่มีการมีงานบ่เดี๋ยวนี้
จักงานไปสั่ง
บ่มีงานบุญบ่ <laughs>
งานบุญก็บ่มี เมื่อคืนนี่ก็ไป
จ่อยลงแห้งเลยนะเจ้าอดอยู่อดนอนหลาย
บ่แม่นนะมันสิไปทางใด
มันเป็นอะไร
ก็อยู่แต่ในบ้านนี่แหละ
อื
โอ้ย
มอย่าน่ะไปงานซะดอก
งานผู้ใดคือสิกระดอก
งานคนตกคนตาย ว้าว นอนบ่
อุ้ยไพ่มานะ
ไผมาว่าซั่น คือมืดแท้ คือมืดแท้อันนี้นะ โอ้โธ่ ได้จักคืนแล้วก็บ่ได้มาหลายมื้อเลย อุ้มออกมานอกไปดู นอนหลับบ่
นอนรับได้
โอ้ เพิ่นนอนหลับพี่น้องเอ้ยมายามใดก็เห็นแต่นอนหลับโอ้ย พูดบ่ได้มาหลายมื้อเลย
นอน
ช่วงนั้นบัดฝนตกเนาะ ป้าดเธอนอนเฮ็ดเอิกเฮ็ดจูนบูนอยู่พี่น้อง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้อ อืมน้องพาคือไปตาสั่งแท้นี่บ่
น้องไพ่ปันอันอ้าวหมุนเข้ามาอย่างนั้นน่ะเอ้า
อืมเป็นจังได
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ผิดกงผิดกรรมแต่ว่าอยู่ดีมีแฮงแต่ว่า
บ่
เออ ดีอะไรเนาะ อื
บ่ได้เป็นหยัง
ม บ่ได้เป็นหยังบ่ได้วิ่งได้เวียนบ่ได้หยังเลย
บ่
เออ แข็งแรงปกติเนาะ
แม่น
อืมคนที่หกก็พอเอาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแข็งแรง
เป็นอะไร
แม่แข็งแรงบ่อ่อนบ่เพลียบ่วิ่งบ่เวียน บ่เป็นหยังเลย อื
เป็นอะไรแม่น้องอันเนย
ม แม่น้องอาเนยก็ จักมื้อก่อนว่าเจ็บก็คือทงสิแม่นเจ็บแบบสาไข้สาหยังหั้นนะ แบบเป็นไข้เป็นหยังแล้วเจ็บทงสิแม่น แล้วเจ็บท้องมาเป็นบาดกิ่วมาเป็นบาดนะ
หากว่านฮอด หากว่านฮอดบ่
หักนั่นแบบว่าเพิ่นเศร้าอัน เจ็บกระต้นกระโตแบบมื้อน่ะเพิ่นสาไข้หั้นเดิเพิ่นก็เลยไข้แน่คือว่า
เพิ่งมาได้เพิ่นนัด หมอเพิ่นนัดได้จ้ะ
หมอนัดก็ว่าวันที่สิบปลายบางทีก็เศร้าปลายเศร้าเอ็ดเศร้าสอง หาจันจักจักมื้อใดดอก
นะ เฮาน่ะหมอหมอนัดอัน
เด้อบ่เฮาสิถามเฮาก็งงๆว่ะ อันตอนเฮาไปกับเจ้าน่ะแม่เจ้ากับแม่อันเนยไผก่อนไผหลังก็ตอนนั้นน่ะ ตอนเจ้าว่าเจ็ดเดือนปลายเจ็ดเดือนครึ่งน่ะ
จากไผไปก่อน
เออ
อันเนยไปก่อนบ่
แต่คือว่าแม่อันเนยก็ตอนนั้นกับ เจ็ดเดือนปลายอิหยังคือกันหั่นแหละเนาะ
<coughs> อันหมอน่ะนัดเฮาน่ะอันวันที่เจ็ดใด
แต่ได้วันที่เท่าไหร่ซะ
ตั้งแต่วันที่สามสิบ
ตั้งแต่วันที่สามสิบ เออจะได้วันที่เท่าไหร่ก็
วันที่สามสิบ
สามสิบทั้งที่แท้น่ะวันที่เจ็ดผลหมอนัดน่ะ
วันที่เจ็ดหมอนัดว่าวันที่หกมาอัน
อืม
เอออันมากวดอีกเด้อ
อืมอืมอืม
มันได้แต่วันที่สาม
ได้ก่อนบ่หรือว่าได้ได้เต็มเก้าเดือนอยู่
มันก็สิเก้าแต่ว่ามัน
อืมแต่ว่าบ่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นอายุหลายแล้วแล้วแบบว่าได้ลูกก็ สิได้กันไวกว่าอัน แบบว่าคนยังหนุ่มเนาะ
บ่หมอนัดนะบ่อันบ่ได้
คนยังหนุ่มบางทีฮอดสิบเดือนพู้น
หมอนัดนะบ่ได้ตรงกันเหรอ
แม่น
ได้อันน้องยิ้มคืออันได้น้องอันอื่นคือกัน
อืม
เพิ่นว่าวันที่อันหกวันที่เจ็ดมาอีกเด้อ
อืม มาแล้ว
เออวันที่แปดเพิ่นว่า
มาแล้วว่าได้ก่อน
ได้ตั้งแต่วันที่ห้า น้องอื่นก็ได้
<laughs> แม่นอันหมอนัดอาเนยคือการว่าวันที่อันเสาห้าบ่คือหยังมาเด้อว่าซั่น พอวันที่อะเท่าใด สิบวันที่สิบก็ได้เลยหมอนัดบางทีมันก็ก่อนพี่น้องเอ้ยบ่บ่แน่นอนเนาะ
อืม
แม่อาเนยก็ยังบ่ฮู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ก็ต้องลุ้นต่อไปแหละพี่น้องเอ้ย เออเห็นเพิ่นแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นนี่ก็ดีใจพี่น้องเป็นได้บ่ห้ามขี้หายอยู่
หายอยู่กลางคืน
อืมนี่นี่นี่นอนเซยอยู่นี่ หน้าไปตาสั่งแต่แท้ เฮ็ดจำบ่ำอยู่พี่น้องเอ้ย ป้า หน้าบักใหญ่ เพิ่นก็ใส่ถุงมือให้อยู่พี่น้องเอ้ย มือนั่นน่ะเนี่ยเพิ่นยังบ่ได้ใส่เนาะก็บ่ได้ใส่ตลอดเวลาเนาะ
แม่นบ่ทันไป
เพิ่นก็ใส่ให้อยู่
ตัดไปซื้อ
อืมมื้อนั้นยังบ่มียังบ่ทันไปซื้ออันนี้ฮะก็ไปซื้อมาพี่น้อง
เพิ่นว่าสิขึ้นไปซื้ออยู่เพิ่น
อืมใส่ซื้อให้แล้ว มีซื้อแล้ว
ย่าง
เบิ่ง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 คิดซื้อก่อน จักสิใส่ซื้อในใดดีพี่น้องเอ้ยซื้อมันม่วนๆคอมเมนต์เข้ามาหน่อยพี่น้อง ให้ใส่ซื้อม่วนๆ เบิ่งคนไปตาสิหน้าตาหล่อๆอยู่
หมอเพิ่นใส่อยู่ในอันใบอันนั้นเพิ่นน่ะ
ใส่ในไหน
ใบผ่าท้องน่ะ จักเขาบ่เบิ่งลืมเลย
อืม เอาเปลี่ยนก็ได้ อืมหน้าตาให้เจ้าเบาะอยู่
คือ
ใส่ซื่อให้มันสมกับหน้าตาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาเด้อ อืมตาขี้ลายแบบนี้นะซื้อแบบได้ก็สร้างแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยไออีก ปิดปากในไอนะบักล่ะตอนนั้นมันสิถือกน้องได้อย่าเข้ามาเด้อคันไออะเด้อ
เอาเพิ่นน่ะมาคืนนี้เด้
อืม
อันอึ่งแล้วก็อ่างค่ะวะ
<laughs> อึ้งแล้วก็อ้างโอ้ยบ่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 เอาอ่างนะบ่เอาบ่มัก <laughs> บ่เอาเด้อน้องซื้ออ่างหะเด้อบ่มัก
พี่น้องมัน
คนหน้าตาดีๆสิมาใส่อ่างนี่โอ้ อันเมยก็หมุนไปหมุนมาอยู่พี่น้องผู้ เออทู อันเนยก็มาลิ้น สบายดีป่าลุงอันเนยน่ะบ่สบายดีป่าลุงซ้ำอันเนยน่ะ
อึ่ง อึ่งแล้วก็อ่างเพิ่นว่า
<laughs>
ต่อไปนะมาคืนนี้เด้
อืมเป็นไรกินนมแม่แต่ว่า
กินนมแม่
น้ำนมมาแล้ว
มาหลายมื้อแล้วได้
เออ เว้ยมีแต่นอนดิอยากให้ตื่นดิ
ยามก็นอน
อื
ยามกลางเว้นก็นอน
ม นอนเปลี่ยนนอนเงี่ยงข้างนั้นข้างนี้เด้อล่ะสาว
พลิกมาทางนี้ก็เซย
อืม อ้าโถโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โตบักใหญ่ แม่เพิ่นอุ้มขึ้นนะ
ดูไทยเลยนะ
อู้ทูบักหำอย่าอย่าบังเอื้อยอย่าบังเอื้อย อ้าทู
โอ้ อุ้มขึ้นมายังรับอยู่บ่
อุ้มขึ้นมายังหลับจ้ะพี่น้อง <laughs> อ้าโธน้องผู้ใดเนาะนี่เนาะอุ้มขึ้นมายังหลับอยู่
โอ้
อืม
เงาเงา
หน้าตาไปตาสั่งค่ะพี่น้อง ปาโธ
อืมปีงาม
ตีนงามว่าซั่น เออ คนเบิ่งคนน่ะเนาะสิยาวอยู่เนาะหรือว่าแนวใดเนาะแข้งขาพักยาวพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดเครื่องถ้วยอยู่ผู้ เบิ่งคนสิสูงอยู่เบิ่งคนนี่ อื
มันมันยาวอยู่เนาะ
ม บัดลูกชายเพิ่นคนที่อั่น ที่เจ็ดปัดเตี้ยออกปอก
เตี้ยบ่น่ะ
<laughs> อ้วนได้น่ะเฮงลึงอยู่ ปฏิเตี้ยออกปอกกะที่ ไอ คิว
จะสิบอ้วนเนาะอันนี้เนาะ
<laughs>
อืมเห็นอะไรกระเชยนะ
อืมหน้าตานะพี่น้องเอ้ยผู้ เฮ็ดจำบ่ำอยู่จะคือน้องอึ่งเนาะ หน้าตาน่ะเนาะ
อืม
อาทู เฮ็ดอะไรก็เฉยอยู่อุ้ย
ผู้ลัง ผู้ลังคนมาถ่วงว่าโอ้ยเหี่ยวแท้ค่ะว่ะ
โอ้ยมันยังสิอ้วนอยู่
ว่าลูกผู้เฒ่าอ้วนเหี่ยวเนาะ
<laughs> ผู้เฒ่าได้ลูกพี่น้องอายุสี่สิบเอ็ดปีเนาะแม่น้องดำพี่น้อง สี่สิบเอ็ดปีเลยจ้า โอ้ยยิ้มบ่น่ะ เบิ่งอย่าคือยิ้มยิ้ม
เพิ่นก็บ่ได้เหี่ยวได้เพิ่นก็ธรรมดา
ธรรมดา คนยังบ่ได้เบ่งเลยเนาะ
อืม
หาก็ได้ใหม่ๆ
ปูนอนก็ได้โอ้ย
เห็นบางคนน่ะแห่งน้อยๆหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยนอนกัน
อันนี้แล้วบักใหญ่นะ สามสามโลครึ่งได้ออกมาสามโลหา ยังบ่มีชื่อว่าซั่น
เห็นแต่แม่น้องอันเนยโอ้ยบ่แม่นเจ็บท้องบ่จักเด้ว่ะ
มื้อนั้นน่ะเพิ่นเจ็บท้องสงสัยแบบว่าอั่นบ่สบายหั้นแหล้วได้เจ็บเบิดแข้งเบิดขากระต้นกระโต เอ้ยคำ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วป้าป้าหน้าตามาเบิ่งน้องหน่อยก่อนเอ้ยเอ้ย
เนยอันนี้เนาะ
เข้ามาเบิ่งน้องดูเอาบ่น้องนี่
เนย
เอาเนย บ่สนและลิ้นเสยอยู่
ป้าอันโทรมาแต่เมืองนอก
อืม
สิให้แม่อัน แก้มบุ๋มอลีเบ้า
<laughs> อืม
คือเป็นตาแพงได้ว่าให้แม่น้องไอ้แก้มบุ๋มอลีเบ้า
อืม ก็แม่นหายก็ใหญ่มันก็เนาะมันรู้จักมันก็ไปๆมาๆแล้ว แต่ก็เพิ่นบ่หายดอกพี่น้องเอ้ย
บอกมันกันหยอกซื่อ
เพิ่นก็เว้าไปสั่นแหละ อ่า คันแม่นนั่นว่าเขาเอาแต่อยู่โรงหมอเจ้าก็สิให้เขาอยู่ ให้กับลูกหลานเจ้าของเนาะเลี้ยงเนาะแนวใดก็เห็นคือเก่า
ๆแม่น
แต่ก็บ่ซ้ำตัวเองเลี้ยงดอกพี่น้องตัวเองเลี้ยงก็สิมีแบบว่าความฮักความแพงกว่ากันเนาะ
บัดใหญ่เนาะเที่ยวไปเที่ยวมาอันเก่า
แต่น่ะ แม่นแต่น่ะว่าคนอื่นคือเลี้ยงได้บัดเฮาก็คือเลี้ยงบ่ได้หั้นนะสิมีปมด้อยตัวนี้หั้นนะ อันนี้ใครแน่แม่เลี้ยงก็ความฮักมันก็สิส่ำกัน
บัด บัดใหญ่จังไปคือน้องขอน
<laughs> อยากไปไสก็ไปบ่อยากอยู่เรือนแม่น้องแก้มบุ๋มเท่าใดมื้อจังมาก็อยู่
มันน่ะคือว่าออกแล้วเที่ยวไปเที่ยวมา
<laughs> แม่น
บ่คือไปอยู่น้ำได้เลย
แม่นแม่น ผู้อยู่นำก็สิความฮักความแพงเนาะ
อืม
แล้วก็เขาก็สิคิดคือกันว่าเออแม่ก็ฮักแพงส่ำกันหั้นนะแต่นั่นเพราะว่าคนอื่นเลี้ยงได้เฮาเลี้ยงบ่ได้อืม
ยาม ยามเรียกก็เอิ้นเอา
เลี้ยงใหญ่ได้ ตามใจติดใจไผมัน พ่อแม่ห้ามบ่ได้
โอ้นอนก็ได้
<laughs> นอนคักแต่แต่ โอ้ยไปตาสั่งคัก เพื่อสิเฮ็ดเวียเวียเคลื่อนแล้วหากะแล้วหั่นน่ะ ซักผ้าซักนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหากะแล้ว
โอ้
ก็สิได้ลงคลิปสวยในเด้อพี่น้องเอ้ยจักหน่อย
มันบ่ได้สั่นในคนนี้เนาะ
บริษัทหาเบิ่งนี่สิสูงอยู่คนน่ะ บักใหญ่ คนสิสั่นมันสิอันนั้นก็นั้นได้ เฮาว่าสิยาวอยู่เบิ่งช่วง
แข้ง แข้งขามันยาว
เบิ่งช่วงแข้งช่วงขาน่ะ บักยาวน่ะอืมไปตาสั่งอะไรพี่น้องเอ้ย
ปานที่จำผัดอยู่หลังตีนทั้งสอง
บ่
นะ
เออคนเก่ามาเกิดบ่จัก บ่ได้ฝันหยังบ่
โบ
ยันว่าฝันนั่นฝันนี่
พันแต่ ขึ้นเมื่อละมีดผู
ผ่านวันอะไร
พันว่าแม่ว่า ซื้อเอาแม่ไปผูดเด้อซื้อเด้อเอาแม่ไป ผูดเด้อ
อืม
มาหอนแล้วก็มานอนกลางคืนคนว่าเอาแม่ไปผูดเด้อซื้อคนว่า
อืม
แมวอยู่ในไซเลียวหาแมวก็บ่เห็น
ต้องใส่นี่แหละแมว <laughs>
<laughs>
อืม
แม่ไปผูดเด้อซื้อคนว่า
เลขบอกแมวอีกบ่
จ้าหักบริสนใจน้ำเหล็ก
อืม อุ้ยพุ่นหาวหาวพี่น้องว้าวหาวปากกว้างอะไรพุ่น <laughs> ไปตาสั่งครับได้ลุงป้าเพิ่นเข้ามาเบิ่งอยู่บ่จีนวดน่ะ
เบิ่ง
อืม
ว่าวันพฤหัสจะสิผูกแขนค่ะ
โอ้ วัดพระหัสสิมานี่บ่
อืม
อันอยู่ได้จักคืนแล้วอยู่กำเย็นนี่
อยู่วัดพฤหัสเด้อะไรสิเอาวัดพฤหัส
อืมอืมอืม
ไปแล้วไปเอาโทรศัพท์ไป
อ่าเธอยิ้มบ่น่ะหรือว่าบิดคิงฮะ
ไปนี่
โอ้ <laughs> ไปตาสั่งค่ะข้าเบิ่งน่ะมันบ่เตี้ยเนาะล่ะบ่าวเนาะ
แม่นนะ
ส่วงขาบักยาวหนึ่งผู้จะเบิ่ง บางคนมันเตี้ยนะขามันสิสั้นๆหนึ่ง อันนี้อ้าเธอ
มันดูนี่ตีนก็ได้
แม่นิ้วตีนกับบักยาวนี่เอิ้นนิ้วตีนน่ะน้อยๆรอบๆเนาะ ตีนน้อยๆรอบๆเลยตีนน่ะ
ยาว ยาวขลาดลื่นอันโปรตีน
แม่นแต่ว่ารอบๆตีนน่ะเนาะตีนบ่เวอเนาะ หรือว่าเด็กน้อยยังบ่ทันขยายบ่พี่น้อง
ตีนเด็กหน่อยคือยาวอันนี้
<laughs>
ลื่นแห้งอันนี้ขนาดนี้
เออพู้
ลื่นโปรตีนแห้งเนาะ
แม่น อืม หน้าตาเป็นตาสร้างให้ไปลอย ถ้าเบิ่งบัดเพิ่นนั่นตื่นได้เนาะเพิ่นสิเป็นอะไรเนาะ บ่ขี้หายเนาะ หูอลี
พอให้กลางเว้นนะเห็นได้ก็เคย
อื ม กลางคืนเด้ให้ดูอยู่บ่
กลางคืนหายอยู่เป็นเหี่ยวดุ
โอ้
เพราะว่าอันอากาศมันก็เย็นเลย
อืมอืมอืม โอ้ยต้องตุ้มผมให้นาๆเด้อ มันจังสินอนอุ่นมันจังสิบ่หายดุ อืมเอาปงลงนอนซ้ำหนาว อุ้ยจะเป็นตาสั่งค่ะพี่น้องเอ้ยผู้ อ่าเถอะนี่ อืมเป็นตาสั่งพี่น้องมากใหญ่อ้าเพิ่นหาปากกว้างอีกแล้ว <laughs> โอ้ยนอนนอนนอน อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ฮะก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจเด้อ สบายดี อ้าทู นอนเห็ดปางง่างอยู่เอานอนข้างนั่นข้างนี้เด้อหัวเพิ่นน่ะจะงาม
เขียนเองอยู่ได้
เออเสียนเองบ่ คือหัวไอคิวน่ะก็เอาแม่ก็เอานอนข้างนั่นข้างนี้แต่แบบ แต่ว่าหัวใหญ่ <laughs> หัวใหญ่หนาใหญ่ ก็เลยหัวบ่งาม หัวปี